ฉีดโบท็อกคอแล้วก็ริ้วรอย เดี๋ยวมาดูซิว่าโซนไหนใช้เวลามากน้อยกว่ากันเท่าไหร่ uncut จับเวลาครับผม พร้อมนะหนึ่งสองสาม คำว่าฉีดเร็วอ่ะไม่ได้แปลว่าเร่งรีบเออฉีดเร็วแต่ว่าฉีดให้มันถูกต้องอ่านะครับ ไม่ได้ยากฉีดคออ่ะถ้าเกิดเราฉีดกันอย่างชำนาญอ่ะแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วนะ ดังนั้นน่ะคนที่เขาชอบบอกว่าโอ้ยอยากฉีดแค่กรามกับริ้วรอยเพราะว่าอะไรมันฉีดเสร็จเร็วเออมันก็เร็วจริงแหละแต่ว่า ฉีดคอมันก็ไม่ได้เสียเวลาเท่าไหร่หรอกเออนะ หัดไปบ้างเด็กๆไม่ยอมหัดสักทีเมื่อไหร่จะฉีดเป็น
พูดไป
อืมอ่าพูดไปเรื่อยไม่เดี๋ยวคลิปมันโล่งไงมันไม่มีอะไรอยู่ในคลิป
อ๋อมัน uncut
เออมัน uncut มันคลิปมันพูดต้องพูดไปเรื่อย
ท่องนะโมตัสสะก็ได้
ๆฮะ
นะโมตัสสะก็ได้
อันนี้แบบหมอพูดพูดไปเรื่อยอะตอนเนี้ยอืม พูดไปเรื่อย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เร็วมากครึ่งหน้าแล้ว หนึ่งนาที
อ่าฉีดก็ถึงจะเร็วแต่ก็ต้องแม่นยำนะครับไม่ใช่แบบ รีบๆทำไปเรื่อย
อันนี้เร็วกว่าเดินไปตามหมอมาตรวจคนไข้อีกนะเนี่ย
ๆฮะ
เร็วกว่าเดินไปตามหมอมา
เฮ้ยกูก็พูดเกินไป
มาฉีดคนไข้
เสร็จแล้วครับหนึ่งข้างจับเวลาหยุด
เย่
ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ด อ่านะครับ
เฮ้ยจะหาว่าแกเร็วแล้วไม่ได้
ลองมาดู ดูหน้าตรงดูดูดูกรอบหน้าเออถ้าฉีดพลาสมามันต้องขึ้นอย่างนี้เลย
เฮ้ยถึงจะเร็วแต่ก็แต่ก็เห็นผลเร็วนะเนี่ย
เออ เออเออขึ้นเลย
หนึ่ง ข้างละประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวิอ่ะเผื่อเดินเปลี่ยนข้างเดินนู่นนั่นนี่อ่ะคิดว่าข้างหนึ่งก็คงใช้เวลาประมาณสักสามนาทีนะจับเวลาต่อครับผมห้าสี่สามสองอัดฟึบ ชืบกดเลย จะบอกว่าจะเร็วไม่เร็วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนไข้อ่ะช่วยเงยหน้าช่วยไหมถ้าคนไข้เงยหน้าตึงๆช่วยอ่ะมันก็จะฉีดง่ายขึ้นเออเพราะเนื้อมันตึงเวลาเนื้อมันตึงอ่ะมันทำให้เราอ่ะสามารถปักเข็มได้อ่าค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าเกิดแทงๆแล้วมันเริ่มมีเสียงดังกึดกัดกึดกัดเนี่ยแสดงว่าเข็มเริ่มทู่นะครับอ่าจริงก็ต้องเปลี่ยนให้คนไข้ด้วยไม่งั้นคนไข้จะเจ็บนะครับอืม แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรครับคนกันเอง ทนได้ทนได้อยู่แล้ว
อ่ะร้องเพลงก็ได้อะ
ฮะ
เอาร้องเพลงก็ได้อะ
อ๋อเปล่าไอ้ที่หยุดหยุดพูดไม่แก้ว่ากลัวอะไรกลัวแม่งจิ้มนิ้วตัวเอง เออเป็นแบบ จังหวะแทงยากพอดีไอ้เมื่อกี้ สองข้อนิ้ว เพราะบางทีเห็นหมอเขาทำทำกันอยู่อ่ะ เขามีคิดในหัวตลอดนะว่าเขาจะทำอะไรเออเขามองแล้วก็ทำเลยปื๊ดป๊าดอะไรประมาณนี้ นะ อืมหือเก็บงานรายละเอียดนิดหน่อยซึบเสร็จแล้วครับ
สองข้าง
ก็สองสามแบบอ่ะรวมแล้วกันที่บอกว่าเผื่อเปลี่ยนข้างเดือนก็คงใช้เวลาประมาณสามนาทีได้นะ
รวม
ดูซิเป็นยังไงบ้าง
คนจำภาพได้ได้ปะ
<laughs> อ่ะ
เท่ากันไหม
ขึ้นมา หน้าขึ้นยังอ่ะส่องกระจกดู
เออ
ขึ้นขึ้นแล้วเดี๋ยวแล้ว
ตรงเนี้ยหายเลย
ต่อมาเราดูกันว่า part บนนะครับหน้าผากหัวคิ้วหางตารวมกันใช้เวลาเท่าไหร่โอเคครับหนึ่งสองสามจับเวลาชึบยักคิ้วขึ้นครับ อืมฮึ นิดนึงนะนิดเดียวเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จจริงๆแล้วคนไข้เนี่ยแทบไม่ต้องประคบน้ำแข็งเลยฉีดแบบ มันเสร็จเร็วมากอะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนี่ต้องเสียเวลาแบบเดินโยกข้างนะพิงไว้อ่า นะ นะครับถ้าคนไข้เขาแบบนั่งไม่ชิดอย่างเงี้ยบางทีมันจะฉีดยากนะครับแนะนำว่าให้เอามือกดหัวคนไข้ลงไปเลยเออนะคนไข้เขาอาจจะแบบดื้อนิดนึงนะชึบ นิดนึงแล้วก็ย้ายมาข้างนี้ต่อมาก็เป็นหัวคิ้วขมวดคิ้วชึบ ชึบหนึ่ง สองแล้วก็สามครับเสร็จอ่ะย่นจมูกหน่อยขอเก็บ bunny line นิดนึง นะครับอ่ะสันจมูกตรงกลาง ชึบอ่าเสร็จแล้วจมูกหนึ่งที่นะครับต่อไปฉีดหางตากันนะครับ อ่าพิงเลยสบายๆไม่ต้องเกร็งนะหนึ่งสองเข้าไปเร็ว นะครับ
ต้องตั้งแต่สอง
ต่อไปนิดนึงอ้าวก็เขาเรียกว่าเวลาโดนแบบ
เข้าตั้งแต่หนึ่ง
ไม่ทันรู้ตัวคนไข้ก็จะได้ เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์นิดนึง เออจิ้มที่เผลอจะได้ไม่รู้สึกเจ็บมาก นิดเดียวเห็นป่ะ มันจะไปยากอะไรกับแค่โบท็อกต่อมาเก็บสันจมูกครับย่นจมูกลงอีกทีนึงชื้อสันข้างนี้อ่าเจ็บนิดหน่อยนะครับ move มาอีกข้างนึงแล้วก็ฉีด เก็บ สันจมูกเสร็จแล้วครับสองข้าง หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดใช้เวลาต่างกันอะแค่นาทีเดียวนะครับดังนั้น ไม่มีเหตุผลที่ต้องเก็บคนไข้ฉีดโบท็อกคอแล้วแพงกว่าฉีดข้างบนนะครับมันใช้เวลาต่างกันแค่นาทีเดียวนะเสร็จแล้ว
แล้วหลับตานานแล้วเหมือนมันแบบแสงวับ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 